สนับสนุนช่วงโดย BSC Happy Age โอ้ยยุ่งระดับ10เลยวันนี้
เอากาแฟไหม โล
โอ้ยปวดขา ไม่ใส่รองเท้าส้นสูงก็ไม่ได้อยากจะสวยอยากจะสูงไง ตอบไม่ทันแล้วเนี่ยลูกค้า ช่วงนี้นะคะก็ทำธุรกิจใหม่ๆหลายอย่างนะคะก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสนุกกับงาน แต่ก็แอบมาบ่นไม่ได้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกันในแต่ละวันเนี่ยมันปวดมันเมื่อยไปหมดเลย เนี่ยก็แก๊กก็แก๊กไม่รู้อะไรเหมือนกันในแต่ละวันเนี่ยทำอะไรเยอะมากเลยตั้งแต่ลืมตาจนปิดตาเนี่ยอย่างเช้านี้นะคะก็ต้องทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็คสต็อกสินค้าการแพ็คสินค้าเมื่อกี้แพ็คของดูแบบรู้สึกมันปวดเมื่อย ก้มลงจะหยิบจานเนี่ย มันรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอะตั้งแต่หัวจรดเท้านี้ก็พยายามดูแลตัวเองเหมือนกันนะสระผมนี่ก็ต้องสระเบาๆกลัวเส้นผมมันจะหลุดร่วงเมื่อก่อนนี้ผมแบบเงาหนานุ่มเดี๋ยวนี้ก็แบบทุกเส้นนี่มีความหมายกับนุชหมดเลยนะห่วงผมตัวเองอะ อย่าว่าแต่ผมเลย ไล่มาตรงเนี้ย สายตาก็แย่ลงแล้วล่ะเพราะว่าต้องใช้สายตาตลอดทั้งวันตั้งแต่ลืมตาจนถึงแบบหลับตานอนมันต้องเพ่งไงมันต้องอยู่หน้าจอบ้างต้องใส่แว่นบ้างต้อง มองนู่นโดนมลภาวะอะไรอีกอะ ยังไม่พอนะขอบนอีกนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อเดินเหินมันก็ไม่เหมือนเดิมอะหยิบ ยกของแพ็คของมันรู้สึกเหมือนกับแบบ เอ๊ะทำไมเราเป็นอะไรเนี่ยจัสตินแม่เป็นไรเนี่ย
แม่เหรอ แม่เป็นโรค
โรคเลยเหรอ
ไม่ใช่โรค <laughs> เป็นผู้สูงอายุอันนี้
แม่เป็นผู้สูงอายุ
เป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
ยัง
เป็นผู้ใหญ่
แม่กำลังจะเป็นผู้ใหญ่เต็มที่นะก็ยังน่าจะเป็นอย่างที่จัสตินบอกนะเพราะว่าปีนี้วัยของนุชเองเนี่ยก็ต้องเป็นวัยที่ต้องดูแลตัวเองเยอะๆ
มิเกีย ทักแม่ว่า กินกาแฟเปล่า เดี๋ยวคุณนายคะ ไม่ตอบเมื่อกี้แปลว่าหูน่าจะไม่ดีแล้วนะ
เออ <laughs> ไม่ว่าแม่เดี๋ยวบาปนะเอาอะไรไหมดื่มเนี่ย
<laughs> อ่ะแต่ว่าแก้วเนี้ยจะทำให้แม่สิ่งที่แม่บ่นเมื่อกี้หายไปหมดเลยเรื่องกระดูกเรื่อง เล็บเรื่องผมอะ
สายตาล่ะ
สายตาด้วย
แล้วความเต่งตึงอะ
ก็น่าจะช่วยนะ <laughs> ช่วยแล้ว
<laughs> ช่วยอยู่แล้ว จริงดิ
อ่ะลองดื่มดูลองดื่มดู
อะไรอะลูก
ดมไม่ได้กินหรอกบอกเลย
ไม่มีกลิ่นน่ะ
จะก็ลองดื่มก่อน
เหมือนดื่มน้ำปกติเลยอะ
อ้าวยังไม่รู้อีกเหรอคืออะไร
ไม่รู้
คอลลาเจนไง
โอ้ดีจังโอ้รู้จักเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่แหมน่ารัก
โอ้ ใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยว ทำงานต่อละแล้วแม่สัญญาว่า จะดื่มนี่ทุกวันเลยนะเพราะว่าแม่จะได้หาเงินให้คริสตินนะครับ เก็บบ๊ายบาย
<laughs> ฉลาดนะเนี่ยเราอะ อืม